แล้วเนื้ออะไรกินแล้วปลอดภัยสุดวะเพื่อน
น่าจะเป็นเนื้อวัวมั้งเพราะว่าตอนดิบมันก็กินได้
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเนื้ออะไรวะ
เนื้อหอย
ทำไม
เพราะหอยมีอย.ปลอดภัยแน่นอนมีอย.
อย.กูจะอายัดบัญชีมึงวันนี้แหละ
สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดในห้องน้ำคืออะไรวะเพื่อน
น่าจะเป็นที่ขัดส้วมมั้งเอาไว้ล้างขี้อ่ะน่าเศร้าสุดแล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรน่าเศร้าสุดวะ
โถส้วมไง
ทำไมถึงเป็นโถส้วมวะ
ก็โถส้วมโอ้ยส้วม มาอีกแล้วว่ะ
โอ้ไม่มันกลับมาอีกแล้วมันต้องถามกูแน่นอนเลยอะ
นี่เพื่อน
อะไร
ขนมอะไรเสียงดังที่สุดวะเพื่อน
ป๊อปคอร์นมั้งเวลาทอดอะมันจะดังป๊อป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 อะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วขนมอะไรวะ
ขนมปังเห็นไหมมันเสียงดังไหมดังปังเลยอ่ะ
กูจะปั้งเข้าหน้ามึงอะ
ม้าอะไรสีแดงวะเพื่อน
ม้าที่ไหนจะมาตัวสีแดงวะม้าทาสีหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วม้าอะไรวะ
ม้าเขือเทศก็มะเขือเทศสีแดงไง
เดี๋ยวมึงจะได้หน้าแดงเพราะฝ่ามือกู
แล้วพระอะไรออกไปเที่ยวตอนกลางคืนวะ
มันจะมีพระที่ไหนออกไปเที่ยวตอนกลางคืนด้วยเหรอไม่มีหรอกมั้ง
มีนะเพื่อน
แล้วพระอะไรวะ
พระจันทร์ไงตอนกลางคืนมันก็จะออกมาไง
โอ้ยกลัวตีนจังเลย
โรงเรียนอะไรสอนอยู่กลางถนนวะเพื่อน
จะบ้าเหรอใครจะพานักเรียนไปสอนอยู่กลางถนนวะ
มีนะเพื่อน
โรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนสอนขับรถพาออกไปขับรถแล้วก็สอนกลางถนนเลย
เออมันก็ถูกของมันว่ะ
ปลาอะไรน่าเสียดายที่สุดวะเพื่อน
ปลาตายในบ่อมั้งยังไม่ได้เอามาทำอาหารเลยตายซะแล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
ปลาอะไรวะ
ปรากฏว่าเธอมีผัวซะแล้วไม่ได้จีบเลยเธอมีผัวก่อนเสียดายมากๆ
เออกูก็เสียดายเหมือนกันว่ะแล้วน้องสมศรีแกล่ะ
เธอก็มีผัวแล้วเหมือนกันน่ะ
หมออะไรอยู่ได้ไม่นานวะเพื่อน
ก็น่าจะเป็นหมอเข้ากะดึกมั้งอยู่ไม่นานคนป่วยไม่มี
ไม่ใช่วะ
แล้วหมออะไรวะ
หมอลำซิ่งมันมาตอนหัวค่ำแล้วก็จบตอนเช้าโคตรซิ่งเลยเป็นไงโดนกูกวนตีนกลับนี่พูดไม่ออกเลยใช่ไหม
แล้วทำไมไม่มีใครให้ซามูไรยืมเงินเลยวะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะทำไมวะ
เพราะซามูไรจะชักดาบไงแบบได้เงินปุ๊บบิดเลยอะไรเงี้ย
งั้นขอยืม200หน่อยสิเพื่อน
เอาไปเลยเพื่อน
โอเคกูเป็นซามูไรนะกูไปละ
เอาเฮ้ยมึงบิดเงินกู สร้อยทอง1 บาทหนักอะไรวะเพื่อน
ก็หนัก4 สลึงไงสร้อยทอง1 บาทเลยด้วย
ไม่ได้หนักตรงนั้นว่ะ
หนักตรงไหนวะ
หนักใจกูไม่มีเงินซื้อดิ
ฮ่าฮ่าไอพวกจนกูก็ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกัน
พี่น้อง2 คนมีกล้วย3 ลูกจะแบ่งกันยังไงวะ
ก็พี่เอาไป1 ลูกแล้วให้น้อง2 ลูกพี่ต้องเสียสละให้น้องอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วได้คนละกี่ลูกวะ
ได้คนละลูกเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็มีพี่1แล้วก็น้อง2 คนไง มี3 ลูกแบ่งกันคนละลูกพอดี
กูมี2 หมัดก็แบ่งกันคนละหมัดพอดีแต่มึงรับคนเดียวเต็มๆ
ฮะอะไรนะโอ๊ยโอ๊ย พี่น้องสมศรีครับว่าไงคะพี่คิดถึงหนูทุกคืนเลยนะอ๋องั้นเหรอคะใช่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะพี่ควรทำยังไงดีอ่ะก็ไปนอนสิคะหรือมาหาแม่เอาอีนี่ไก่อะไรเป็นฆาตกรวะเพื่อน
ไก่อะไรมันจะมาฆ่าคนได้วะ
มีนะเพื่อนมีนะ
แล้วไก่อะไรวะ
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ยมันจิกเด็กตุยเลยนะเว้ย
เดี๋ยวกูจะสั่งไก่ KFC ไปกัดตูดมึง
ให้เพื่อนน้องสมศรีกวนตีนกูอ่ะ
เออแล้วทำไมวะจะไปจีบทำไมอ่ะเขามีแฟนแล้วอ่ะ
ก็กูอยากจีบเขาอ่ะกูควรทำยังไงอ่ะ
ทำใจเพื่อน
มึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
มึงกวนตีนกูเกินไปกูกวนตีนมึงกลับไง <laughs> สะใจโว้ย
เหรียญอะไรหนักที่สุดวะ
ก็น่าจะเป็นเหรียญ10อะเพราะว่าเหรียญมันใหญ่สุด
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเหรียญอะไรวะ
เหรียญ10 100อันหนักกว่าเหรียญ10มึงเหรียญเดียวด้วย แล้วรอยอะไรใหญ่กว่ารอยไดโนเสาร์วะ
ก็น่าจะเป็นรอยอุกกาบาตนะใหญ่สุด
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วรอยอะไรวะ
รอยไดโนเสาร์ลื่นมันใหญ่กว่าปกติแน่นอนเพราะว่ามันลื่นไง
แล้วมึงคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดในคลิปนี้วะ
กูว่าน่าจะเป็นคนดูนะ
ทำไมอะ
เพราะว่าคนดูทุกคนกดไลค์คลิปนี้ไงล่ะอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ1 ปีมีกี่วันวะเพื่อน
ก็365วันไง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วมันมีกี่วันวะ
มีอยู่7วัน
ทำไม7วันอะ
ก็มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครบ7วันพอดีเลย
กูว่ามึงถามผิดนะมึงถามว่ามีกี่วันไม่ใช่ว่าวันอะไรบ้าง
หุบปากซะเว้าถ้าโดนขวานจามใส่หน้าเราต้องทำยังไงวะเพื่อน
ก็รีบไปโรงพยาบาลสิเพื่อนขวานจามใส่หน้าเลยนะเพื่อนรีบไปหาหมอให้หมอทำแผลไง
ไม่ใช่วะ
แล้วต้องทำยังไงวะ
กินยาแก้หวัดไงมันจามใส่หน้าเราแสดงว่ามันเป็นหวัดอยู่เรากินยาแก้หวัดแค่นี้ก็สบายแล้ว
กูอยากจะเอาขวานจามใส่หน้ามึงเหลือเกิน
ทำไมคนจีนถึงไม่จนวะเพื่อน
เพราะเขาฉลาดทางด้านการเงินเลี้ยงลูกหลานดีประชากรก็เยอะเศรษฐกิจเขาก็ดีไงเขาก็เลยรวย
ไม่ใช่วะ
เพราะอะไรวะ
เพราะมีสระอีถ้าไม่มีสระอีคำว่าจีนก็จะกลายเป็นคำว่าจน
บักภาคจอต่ำมึงเอ้ย
เฮ้ยนี่เพื่อนใหม่กูขอถามมึงหน่อยดิ
อะไรว่ามา
ยุคนี้มะนาวกิโลละเท่าไหร่วะเพื่อน
กิโลละ150ไงราคาปัจจุบัน
ไม่ใช่วะ
และกิโลละเท่าไหร่วะ
กิโลละ10 ขีดเพราะว่า10 ขีดมี1 กิโล
เอ้าอย่างนี้ปัญหาเรื่องกันชัดๆดีหว่ากูจะกำคอมึง
เอ้ยกูล้อเล่นเพื่อน มันอะไรวะเพื่อนมีธรรมะธรรมโมในจิตใจ
มันอะไรวะ
ก็มันเทศไงเพื่อนมันเทศที่แปลว่าเทศนาน่ะ
มุกเสี่ยวอะ
ผลไม้อะไรวะเพื่อนถ้าเติมวอแหวนลงไปตรงกลางมันจะเหม็นทันที
เอผลไม้อะไรนะองุ่นหรือเปล่าองุ่นน่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
มะละกวาหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะ
ก็ส้มไงถ้าเติมวอแหวนใส่ตรงกลางมันก็จะกลายเป็นส้วมเหม็นเลย
เฮ้ยกูก็เหม็นเหมือนกันว่ะ
เหม็นอะไรวะ
เหม็นขี้หน้ามึงอะ
อันนี้คืออะไรบางทีก็ใหญ่บางทีก็เล็กบางทีก็เปียกบางทีก็แห้ง
โอ้โหอะไรมันจะไปครบชุดขนาดนั้นวะ
ก๋วยเตี๋ยวไงมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่บางทีก็เปียกบางทีก็แห้ง เอดส์บนโลกนี้มีกี่ชนิดวะเพื่อน
ก็มีชนิดเดียวไงโรคเอดส์อ่ะก็ HIV ธรรมดา
ไม่ใช่เพื่อนมีมากกว่านั้น
มีกี่ชนิดวะ
มี4ชนิด
ทำไมอ่ะ
มันก็จะมีเอดส์ดอกจิกเอดส์ใบโพเอดส์โพดำเอดส์โพแดงนี่ไง4ชนิดพอดีเลย
มึงเล่นไพ่มึงโดนตำรวจจับชัวร์
ถ้าสโนไวท์อยากทำอาชีพสโนไวท์ควรไปขายอะไรวะเพื่อน
ไปขายแอปเปิลมั้งชอบกินแอปเปิลแม้แต่แอปเปิลยาพิษมันก็กิน
ไม่ใช่วะ
ทำอาชีพอะไรวะ
ขายขนมครก
ทำไมอ่ะ
พ่อมีคนแคะทั้ง7คอยแคะให้อยู่7คนเลยนะเพื่อนเร็วแน่นอนขายดีชัวร์
ไปเล่นตรงนู้นไป
อะไรเอ่ยแม่อยู่บ้านลูกหลานไปเที่ยว
ทัศนศึกษามั้งแม่นั่งอยู่บ้านส่วนลูกก็ไปเที่ยวกับคุณครู
ไม่ใช่วะ
แล้วอะไรวะ
ก็กุญแจไงเพื่อนแม่กุญแจก็ห้อยไว้หน้าบ้านส่วนลูกกุญแจก็เอาติดตัวไปด้วย ดิเพื่อน
ว่าไง
ถ้านายหายใจไม่ออกนายควรทำยังไงวะ
เฮ้ยก็รีบไปหาหมอดิหายใจไม่ออกขนาดนี้เรื่องใหญ่เลยนะเว้ย
ไม่ถึงกลับไปหาหมอหรอกมั้ง
แล้วต้องทำยังไงวะ
ก็หายใจเข้าไงมึงหายใจออกจนหมดปอดแล้วมึงจะหายใจออกอีกได้ยังไงมึงต้องหายใจเข้าสิ
เดี๋ยวมึงจะหมดลมหายใจวันนี้มึงเห็นกำปั้นแขนกูไหมมึงเห็นไหม
คำถามสมมุติมีรถจักรยานอยู่หนึ่งคัน นายกเป็นคนนั่งหน้า นายขอเป็นคนนั่งกลาง นายคอเป็นคนนั่งหลัง แล้วใครจะเป็นเจ้าของรถจักรยานวะ
ก็นายกอดิ นายกอนั่งหน้าก็ต้องเป็นคนปั่น
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วนายขอกับพ่อเหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วใครวะ
สมมุติไง มึงอ่านคำถามดีๆ กูบอกว่าสมมุติมีรถจักรยานอยู่หนึ่งคัน นี่มึงไม่อ่านคำถามใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยกูหัวจะปวด
อะไรวะเพื่อนเกิดมายังไม่แก่เลยแต่หลังค่อมและ
น่าจะเป็นกูนะเพื่อน ตอนนี้อายุ 20 และปวดหลังชิบกาย
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะ
กุ้งไงเพื่อน เกิดมาปุ๊บหลังค่อมปั๊บเลย
โอ้ยปวดหลัง
แล้วมันอะไรไม่มีขนวะ
มันฝรั่ง มันแก้ว เออ อันนั้นมันก็มีขนนี่หว่า มันอะไรวะเพื่อน
มันยังเด็กอยู่ ใช่ มันยังเด็กอยู่ มันก็เลยไม่มีขน
เออ ใช่แล้ว มันยังเด็กอยู่ไอ้น้องเอ้ย
มึงคิดอะไรเนี่ย เป็นสัตว์เลื้อยคลาน กินคนได้แต่มันไม่มีลิ้น
ตัวอะไรวะกินคนได้แต่ไม่มีลิ้นเนี่ย
ก็จระเข้ไงเพื่อน
เดี๋ยวจระเข้มันก็มีลิ้นไม่ใช่เหรอ
มีลิ้นเพื่อนแต่มันใช้งานไม่ได้ มันไม่สามารถใช้ลิ้นมันกระดกไปมาได้
เฮ้ย ความรู้ใหม่